สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบางกอกโกนะคะพบกับช่วงมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะและนี่คือ Pick a card นะคะถ้าคุณอยากรู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรูปแบบไหนที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะตั้งจิตดีๆแล้วก็เลือกไพ่ก่อนอาจารย์มีไพ่อยู่4กองนะคะ ถ้าคุณเลือกไพ่ได้แล้วนะคะมาฟังคำตอบกันค่ะสำหรับไพ่ชุดที่1นะคะจะมีลิงก์กับหินที่ชื่อว่า Super Seven หิน7พลังปาฏิหาริย์ค่ะมาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องอะไร มันมีอยู่2เรื่องที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเวลาอันไม่นานนี้นะคะถ้าคุณมีคู่มีแฟนอยู่แล้วมันมีโอกาสที่จะเลิกกัน เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแต่มันมีโอกาสว่าจะมีคู่ใหม่มีคนใหม่เข้ามาในเร็ววันเลยทีเดียวค่ะไพ่บอกว่าการเปลี่ยนแปลงจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในชีวิตดังนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ไม่มีเรื่องของการงานและการเงินที่เปลี่ยนแปลงนะมีแต่เรื่องอารมณ์จิตใจความรักความสุขนี่แหละนะคะในช่วงนี้ในเร็วๆนี้ค่ะคุณอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงแบบโครมเดียวเลยในเรื่องของความรักไม่ทันตั้งตัว แต่ในที่สุดแล้วค่ะสิ่งดีๆมันจะเกิดจะมีคู่แท้จะมีคนดีๆเข้ามา โอบอุ้มคุณไว้แล้วทำให้ชีวิตของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยทีเดียวค่ะนะคะต้องถือว่าเหนือความคาดหมายแล้วก็อาจารย์อยากแนะนำให้สวมใส่หิน Super Seven 7พลังปาฏิหาริย์นะคะเขาจะช่วยให้ปาฏิหาริย์ก่อเกิดกับชีวิตคุณได้ในเร็ววันค่ะ และถ้าคุณเลือกไพ่กองที่2นี้นะคะตั้งจิตดีๆอาจารย์จะตอบให้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ในรูปแบบไหนเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ถ้าคุณรอคอยคำตอบอยู่เนี่ยอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าคุณมีโอกาส มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ เต็ม10ก็ได้9ได้เฮกันเลยทีเดียวดังนั้นแนะนำด้วยว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการชิงโชคเสี่ยงโชคอะไรเหล่านี้นะคะเอาไว้ด้วยเพราะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีทางด้านการเงินและเป็นโชคลาภที่คุณคาดไม่ถึง คิดไม่ถึงไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้ ทีนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะไพ่บอกว่าโชคลาภหรือสิ่งดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนั้นมันอาจจะมาพร้อมทุกขลาภก็ได้ ทุกขลาภเช่นเราได้โชคลาภก้อนใหญ่แต่อยู่ดีๆเราอาจจะมีเรื่องสูญเสียบุคคลที่รักหรือมีเรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีความทุกข์ก่อนแล้วก็เกิดลาภหรือก็มีลาภก้อนใหญ่แล้วเกิดทุกข์ใดๆก็ตามเนี่ยนะคะทำบุญเยอะๆสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมแล้วก็ ถวายสังฆทานรวมไปถึงว่า ทำบุญโลงศพอะไรเหล่านี้ก็เป็นไปได้นะคะแนะนำว่าให้สวมใส่หินไหมดำติดตัวไว้ตลอดเวลามันจะช่วยให้หนักกลายเป็นเบาได้แล้วไหมดำก็ดึงดูดเงินทองโชคลาภให้กับคุณได้ราวปาฏิหาริย์เช่นเดียวกันค่ะต่อมาถ้าคุณเลือกไพ่ชุดนี้นะคะตั้งจิตดีๆไพ่ชุดนี้จะลิงก์กับหินสีน้ำเงินที่ชื่อว่าลาพิสลาซูรีนะคะอาจารย์จะตอบคำถามว่าการเปลี่ยนแปลง ครั้งใหญ่ รูปแบบไหนไหมเกิดขึ้นกับคุณ การเปลี่ยนแปลงของคุณเกิดขึ้น เมื่อการเดินทางนะคะเมื่อมีการเดินทางเมื่อไหร่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น ดังนั้นมันจะเริ่มก่อนว่าจะมีคนมาชวนคุณให้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำงานต่างประเทศหรือไปเที่ยวต่างประเทศนะคะขอให้กล้าๆหน่อยอย่าคิดเยอะอย่าคิดว่า ไปแล้วจะเจออะไรจะลำบากไหมจะอย่างโน้นอย่างนี้นะคะไม่ต้องคิดเลยมีดวงชะตามาเมื่อไหร่เดินตามมันไปเพราะว่าชีวิตของคุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ในเวลาไม่นานนี้โดยเฉพาะมันมาพร้อมกับเรื่องของการต้องเดินทางไกลนะคะเดินทางไกลเมื่อไหร่มีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่รออยู่ที่ปลายทางอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะติดขัดขลุกขลักมีเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยหนักอกหนักใจไม่น่าพอใจเลยแต่ถ้าเราลุยเราสู้เนี่ยนะคะมันประสบความสำเร็จแน่นอนดังนั้นมันมาพร้อมกับการเดินทางค่ะคุณอาจจะเจอใครบางคนที่กลายเป็นคนสนับสนุนช่วยเหลือคุณก็ได้ด้วยนะคะหรือถ้าใครชวนไปทำงานก็ขอให้ไปนะ แนะนำให้สวมใส่หินอันนี้ชื่อว่าลาพิสลาซูรีนะคะจะเสริมในเรื่องสติปัญญาเสริมในเรื่องของการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องสูงและปาฏิหาริย์จะเกิดได้ค่ะเอาละค่ะสำหรับไพ่กองสุดท้ายนะคะถ้าใครเลือกไพ่ชุดนี้ค่ะ มาฟังคำตอบกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แบบไหนเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าคุณเลือกไพ่ชุดนี้ต้องบอกว่า ไพ่ไม่ได้บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไพ่บอกแต่ว่า ปล่อยทุกอย่างไปตามธรรมชาติของมันชีวิตของคุณเดินช้ามันจะค่อยเป็นค่อยไปดังนั้นเนี่ยไอ้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบในชีวิตที่เราไม่ทันตั้งตัวมาก่อนอะไรแบบนี้มันจะยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้ให้รอปีหน้านะคะในช่วงนี้เนี่ยอยากทำอะไรหรือว่าทำอะไรอยู่แล้วก็ทำไปเหมือนเดิมก่อนนะคะเดินตามมันไปเพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่เท่าเทียมกับคนอื่นล่ะทำไมคนอื่นมีดวงดีจังเลยมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วฉันล่ะ ดวงที่ดีของคุณอยู่ปีหน้าค่ะไม่ได้อยู่ในตอนนี้ดังนั้น คุณไม่จำเป็นต้องผิดหวังว่าทำไมฉันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่เสียใจ ไม่ทุกข์ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะ ถ้าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีๆในชีวิตเร็ววันขึ้นอาจารย์แนะนำหินใหม่5สีนะคะเป็นเรดาร์หาให้ไปทางไหนแล้วจะมีสิ่งดีๆหรือว่าเป็นหินที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณได้ในเร็ววันค่ะ เอาละค่ะครบถ้วนแล้วสำหรับคำถามนี้นะคะก็ขออวยพรให้โชคดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ